ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะเอามื้อนี้แอดมินเอาบรรยากาศอ่าที่ไปหาปู่ฤาษีเนาะเอามาฝากกันเพราะว่าเป็นคลิปฉบับเต็มนะพี่น้องเด้อเอาไปรับชมรับฟังนำกันครับผมแล้วก็ไปเบิ่งแนวทางที่ทางช่องหามาฝากเนาะอ่าเพื่อย้ำให้พ่อแม่พี่น้องอ่าย่านลืมพี่น้องไปรับชมบรรยากาศนำกัน อืม โอ้มาเป็น
อืม
มาเป็นแบบนี้เลยเนาะ
มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
อ่ามาเป็นแบบนี้อ่า
อืมพี่น้องเอาครับเพิ่นที่ได้
พอเขาให้เขาจัดเป็นชุดเลย
ครับผม
อ่า
อืม
โอ้มาเป็นชุดเลย
เราบ่ต้องได้แยกอ่าบ่ต้องได้แยกเลย
โอ้ครับผมครับผม
อ่าแล้วก็บ่มีสิทธิ์จะเลือก
โอ้โห
เออ
อ่า
อืม
ดีหมดดีหมด
บ่ ไม่มีสิทธิ์เลือก
เอ่อเพราะว่า
อืม
มีคุณภาพเท่า ๆกัน
ครับผม
อืมค่ะ
อืม
เดี๋ยวคุณเลยเอากล้องมาก่อน
อืม นี่เด้อพี่น้องเด้ออ่า ของอ่า
โดย
วัตถุมงคลเนาะปูเพิ่นอ่า
เทียบใน channel ก็ย่านจะขาด
ได้นำมาแล้ว
อ่า
ก็ต้องจับภาพไว้ก่อน
จับภาพไว้ปูไว้ก่อน
อืม โอ้ มาเป็นชุดเลยนะปูครับ
อ่ามาเป็นชุดเลย
ครับอ่า หินเนาะ
บอไหลเขาเรียกว่าไหลเขียวไหล
ไหล
ดำ
โอ้ไหล
ไหลเขียวนี่ ไหลเขียวไหลดำนี่มันป้องกันพวกผีปีศาจพวกคุณไส้ยพวกของพวกสิ่งเบิ่งบ่เห็น
โอ
อืม
อืม
เออที่เนี่ยบ่เห็น
ค่ะ
อืม
เนี่ยไม่เห็น โอ้โห
อืม มาเป็นชุด
แต่ออกวันพรุ่งนี้จะใส่พาน พระจะมาอธิษฐานให้
ครับ อ
เอือ
ม
หลวงปู่เท่า ถือว่าเท่าละ อายุจะเจ็ดสิบแล้วนะ
ครับผม
เจ็ดสิบเลยนะ
โอ้ปูเพิ่นเนี่ย
แต่บ่เคยมา แต่เขาจะมา
เพิ่นสิมาอธิษฐานจิตพร้อม
ครับ
เอาเรีย
มาฉันเพลที่นี่
โอ้พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้
โอ้
อืมค่ะเห็นไหม
โอ้อันอันนี้ก็สิมีเหรียญกับอ่าไหลเนาะพ่อเนาะ
อ่าค่ะ
อ่าอ่า
เป็นไหล
สมเด็จไหล
มียิงคิดได้แยกมาให้
ไหลเขียว
เออก็มามาเป็นชุดเลย
เป็นซองได้ ค่ะ เป็นแบบนี้
อ่า
อ่า
อ่าอ่านดูด้านหลังนั่นนั่นอันนี้ส่งด้านหลังนั่น
อืม อืม
อื ม
มันจะบอกมาจากอุตรดิตถ์
เหล็กน้ำพี อืม
อ่า เห็นแต่ล้มไหม
โอ้มาเป็นชุดจังซี่เป็นไหลเนาะปูเนาะ
อ่าไหล ไหลเขียว
อืม กับไหลดำ
อ่า ไหลดำ
โม โอ้งามงามพี่น้อง
อืม เป็นชุดแบบนี้เลย
อืมได้เป็นชุดเลย
อืม
เฮ็ดอืมอืมเป็นกระโอ้ยขั้นเป็นอะไรก็เป็นกระเช้าไปแล้วนะสิเนาะ
จัดเป็นชุดเลย อืม
พี่น้องเอ้ยโอ้เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ผู้ใดมีวาสนามีบุญจะได้บูชาก็
อืม
จะถูกเลข
อืม อืม เป็นความเชื่อนะพี่น้องเด้อ
อ่าอ่าเพราะว่าจะถูกเลขก็จึงจะได้บูชา
อืม ต้อง
ถ้าบ่ถูกเลขก็จะเอาไหนมาบูชาเนาะ
อ๋อแมนครับ
เออ นี่ เพราะว่ามันต้อง
อืม
แก้วแหวนเงินทองเนาะสินทรัพย์เราจะได้แก้วอย่างนี้เราก็ต้องมีเงินมีทอง
อืม เอาเนาะพี่น้องเด้อตามนั้นแหละจังรอเบิ่งเพราะว่าเพิ่นจะ
อืม แต่วันที่สิบหกนะคะ
วันที่สิบหก
อ่า เพิ่นจะอธิษฐานจิตก่อนเนาะ
อ่า
อธิษฐานจิตก่อน
จังอันจังอันนั้นกันเดี๋ยว
มาทำบุญซะก่อนแผ่เมตตาซะก่อน
อืม
ครับผม
อืม
ก็เพิ่นอธิษฐานมาแล้วละแต่ว่าเฮามาเพิ่มเติม
อ่าค่ะ
เอาเอาครั้งก็เก่าอีก
อืม
โอ้ ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
อืม อืม
เราก็ต้องศาสนาพุทธเขาให้ใช้วิจารณญาณหรือว่าเราต้องใช้ปัญญา
อืม
ครับ
อืม
อ่าใช้ปัญญา ให้พิจารณาเอา
ฝันอีกว่าพ่อตั้งแต่มือที่ว่าได้เนื้อนี่
ตั้งแต่ได้เนื้อมากับฝันที่ว่าเล่าให้มหาเฮงฟังได้ยินไหมตอนนั้น อะไรนะ
มันว่าไง
ละคังละคัง
ฝันว่ายังไง รัก
โอ
อ่าละคัง้
อ๋อ ยังว่าได้เริ่มละครั้ง
ย
ว่าละคัง
ของเก่ากรรม
โอ้
ได้ละคัง
อืม
ไอ้มีญาติโยมเนาะพูดเหมือนถ้าเป็นพระเนาะอันนี้บอกไม่ได้เป็นพระ
ครับ
เป็นแค่ปู่นี่ก็ มีญาติโยมเอาละคังมาถวายเนาะใหญ่เหมือนกัน
เออจำได้แล้ว
เขาตีแล้วมันดังบ่ดีบัดนี้ ดังอยู่แต่ว่า
ค่ะ
อืม
ดังบ่เพราะบัดนี้ก็เลย ไปเอาละคังของของปู่เองมาตีบัดนี้
อ่า
ค่ะ
มึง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 
อ่า
มันเพราะมันสะท้อนไกล
โอ้มันโด่งเสียงดัง
อืม
เนี่ย
ก้อง ก้องกลางวาน
พ่อว่าดีไหม
ดีครับ
เนาะ
ดี อืม
ระฆังไงดิระฆังเสียงกล่อง
อ่า
เออแสดงว่าสัน
นี่นะ ฝันจากเนื้อที่เขาก้อนเนื้อมาให้
ค่ะ อันนี้เนื้อนี่ต่องวดนี่นี่พ่อแม่นบ่
หลังจากที่ได้อ่าได้ได้แนวทางมา
เออได้แนวทางมา
อ๋อ
ได้ได้ได้ที่ว่าอะไรนะศูนย์หกเก้า
เอ่อ ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้านะคะ
มาฝันก็เห็นคนมาหลายมีงานการกินเลี้ยงกันนี่แน่แต่ว่าเขาเอาเนื้อมาให้บัน
ครับ ครับผม
เนื้อสดๆเลย โอ
อ้ืม
เป็นท่อนเท่ากับหมอน
กับยาช่อเนาะครับเนาะยาช่อเพิ่นให้
เออเออเออเราไปได้มาจากนั่นน่ะ
อ๋อย่าย่าก็
อ่า ยาช่อได้สองห้า
อืม
อ่าปูเพิ่นเขียนให้ได้อครับ
ย่า
เด้อ
ไอ้ลายมือปูยังอยู่มาเอง
อ่ายาช่อเพิ่นเขียนให้สองห้าเนาะก็ปูอ่าเลือกว่างจกดอกนี่เพิ่นเขียนให้
อ่า
ศูนย์หกเก้า
อ่า
เนาะต่อต่องวด
ค่ะ
เอาเดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็มีผู้มาร่วมอนุโมทนาพร้อมเนาะ
ครับผม
เสื้อน้ำมัน
ค่ะ
อ่าเสือน้ำมัน
สักผืนละสาม
เอ่อ
สามหรือสี่
สี่สี่พื้น
จัดมาสี่ไปเลยพ่อ
จัดจัดมาสี่เนาะ
สี่ สี่ผืน
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ผ้าขาวผ้า
ค่ะค่ะ
อ่าครับ
กำม้า อืม
กับน้ำ
อ่า
น้ำดื่ม
กับน้ำดื่มอีกกี่แพ็คล่ะสามสี่แพ็ค
อืมครับ อ่า
จ้ะ
อ่า
แล้วก็
รวมๆกันมาหลาย
อ่าแล้วก็จะมาร่วมอีกวันที่สิบหกนะคะ
อ่า
ๆหลาย ๆ สายบุญอืม
อ่า
ในสายบุญสายทาน อันนี้เราทำทาน ก็ ก็ขอขอบใจขอบคุณอ่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งในในทานครั้งนี้อืมต่อไปก็จะให้พ่อช่างหลักเป็นเจ้าภาพอะไรสักอย่างอยู่ เพราะว่าเห็นเงินเรามีหลายแสนอยู่ในกระเป๋า
อืม อืม
เออผลเหมามา
เห็นละเห็นละเห็นหลาย
เมา
ผลเหมาลอตเตอรี่มา
แสนละ เห็นช่องทาง
อ่า
ผู้ใด
เออ
ผมบ่
อ่า
ไม่บ่อยากเด้
เห็นเงินมีหลายแสน
เออเออ
เออ
เหมา
อ่า
ปิดเมืองซื้อได้พี่น้อง
ยึดเมืองเสือห้า
โอ
สองหา
สอง
ส้องหาหาสอง
สองห้าห้าสอง
ผู้ใดว่าจะเป็นเสียแล้วว่าไม่ให้ข้ามมากัน
เออ
เออ
อืม ข้ามเราไปก่อนนะนะความหมาย
เออ เพราะว่าจองคิวตัวนี้ไว้แล้ว
อ่า
เออเพิ่น
เออเศรษฐีนี่จองไว้ก่อนแล้ว
เออเพิ่นกวาดมาแล้ว
อืม
อ่า
เออ
แน่นอนเว้ย
ผู้อื่นหาบ่ได้ว่าท่านเด้อแต่ว่าเพิ่นหาได้พี่
อ่า
เออเนี่ย
น้อง
หาบ่ได้ก็สร้างแล้วผม
เออ
เออ
ไปหาได้เนาะ
เออ
มัน
หาลูกเดียวได้ผม
มันบุญไผบุญมัน
เออ
อืม
เออ ถือว่าเก่งอยู่ อ่า
อืม
เสียผู้ใดจะเกิดต้องผ่านเราไปก่อน
เออ
อื มพลิกได้นะพ่อวันที่สิบเจ็ดนี่พลิกได้เห
ตอนนี้
อ่า
รอ
เออ
วันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
อืม แต่เลขเนาะเนาะที่ว่า
หึ
พิจารณาดูแล้วนี่ ตามการเป็นอยู่นี่ จะเป็นเลขล่างเสียส่วนมากเนอะ
นะ
อืม
ส่วนใหญ่มาล่าง
อืม ส่วนใหญ่ที่ได้ได้ได้มานี่จะเป็นเลขล่าง
อ๋อ
โอ้ใช่ใช่ใช่
อืม เลขล่าง ต้องเป็นเลขล่าง
อืม
ขยับจากเลขล่างไปไม่ได้
แล้วมื้อนั้นเพิ่นว่า3,000ปีมันยังไม่เล็กลางเนาะ
อืม
อืม
อื
อืม
เอาเอาเก้าอี้มานั่งก็ได้จ้ะ
ม
ครับครับ
อืม ตามสบายค่ะ
บ่อยากนั่งไกลเพิ่นบ่ได้
โอ้
การเว้านำเพิ่น
เออ
แต่ว่าไปด้วยกันได้อยู่
อืม
ไปได้อยู่แต่ว่า
เออ
เออ
ส่วนใหญ่เป็นเป็นล่างเนาะพ่อว่าเนาะ
ส่วนใหญ่จะเป็นล่าง
อ๋อเป็นล่างนะคะ พิจารณาดู
เออเข้าไปตอนแรกเพิ่นเว้าถึงว่าน่ะ3,000 ปีอืมไปมา
อ่าพิจารณาดูแล้วจะเป็นล่างโอ้ ก็มีการวิเคราะห์
ตามเออ
ค่ะ
อืม
ครับผม
วันนี้ก็เอาแค่คุยกันปกติ
เพิ่นยัง หนีอยู่
ครับ
สนทนาปราศัยกันเนาะ
ครับผมมาเยี่ยมมา
ค่ะ
แลก
ยาม
มา
เปลี่ยนความ
กัน
เยี่ยมมายามเพราะว่า
คิดเห็นอืม
สามเพิ่นเขียน 361
แอดผ่านมา
เอาของฝากมาให้
กับ65
แมนแมนแมนเพิ่นฝาก
เนาะ
365กับ
มาให้ทั้งอ่า
อย่าง
ค่ะ
แต่เพิ่นเว้านั่นถือแล้ว
สัตว์
ตั้งศาสตร์
สามพัน
เสื้ออย่างพารา
ตั้งปัจจัย
ทั้ง
ทั้ง
ซุ่มอยู่นั่น
ปัจจัย
ปัจจัยและก็น้ำ
อ่าร่วมกัน
ซุ่มเขาอยู่ทางไกล
น้ำ
อืม ทั้งผักขาวมา
เอาตาม
แล้วก็จะช่วยน้ำอีกก็เป็นวันที่สิบหกแล้วค่ะพี่น้อง
เพิ่นมาบอกลูกสาวเพิ่นน่ะเพิ่นว่า
FC เพราะว่า
อ่า
เนี่ยก็ศูนย์สองแปด
มันอยู่
อยู่ไก่เนาะ
เขามาซื้อเขามาซื้อสอง
เออไก่กับซ้อยกันไปนะคะด้วย
อืม
ศูนย์แปดเขาซื้อ
ด้วยกันกับพี่น้อง FC เฮาที่รับชมรับฟัง
ก็กะว่าวันนั้นก็
เขาเอาบนล่าง
ค่ะ
มีคนเดียวกันนั่นแหละ
ถ้าว่าพี่น้องมาลำหรือว่าฟังเสียงแล้วก็
อ่า
หมอลำเขาก็
เอาลำ
พวกฟ้อนลำนี่เขาก็เดินสายอยู่
เออ
อืม ฟังเสียงเลิกงานเขาบ่ขาด
อืม
โอ
อืม
้
แต่ว่าก็
เพิ่นเพิ่นอยากมา
เออก็ก็ก็
อยากมาด้วยกัน
ล่ำถวายให้
อยากมาคือกัน อ่าหลวงปู่ด้วยจิตศรัทธา
อืม ค่ะ
ครับ
ที่รู้จักกันมาก่อน
อืม
อืม
ก็เคยไปสร้างบุญร่วมร่วมกับบ้านนั้นก่อนนะนะ
โอ
ค่ะ
สร้า
้
ค่ะ
งพระศิวลีไว้
โอ
ครับผม
องค์หนึ่งก็สูงเท่าคนนึงเนาะ
้
อ
อืมองค์ใหืญ่ตัวนี้ก็
ม
องค์ใหญ่เด้เอาไว้หน้าศาลาเลยอย่างโก้
อืม
ผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภให้ไปขอพระศิวลีอืมเพราะว่าพระศิวลีนี่เป็นพระมหาโชคมหาลาภ
ครับผม
ศิวลีจะมหาเถโรเทวตาระปุจิโตโสระโหปัจจยาทิมหิเนี่ย
อืม
อ่ามี
เอ่อเขาว่าเนาะนี่เนาะ
คาถาด้วยนะคะ
อ่า เขาพาว่า
เขาพาว่า
อืม
อืม
ก็จะได้ท่องอันนี้นะ
เขาพาว่า
ก็ บุญกุศลจะได้หลั่งไหล เทมาโฮมมา
ครับผม
โฮมมาโฮมมาคือหมายความว่ามารวมเนาะ
อ๋อครับแม่
ครับผม
อืมมารวม
มาร่วมกัน มาตอดกันมาร่วมกัน
อืมมารวม อ่า
อืม
ในวันที่สิบหกก็จะรู้จักละ
อืม
แต่ว่าที่ผ่านๆมานี่จะเป็นเลขล่างทั้งหมดเนี่ยไป
อืม
อ้าวส่วนใหญ่ล่างถึงเลยมหาเฮงเก้าสองล่างไหม
ส่วนเลขล่าง
ล่าง
ล่าง
เหรอ
ล่าง
เราสองกับล่าง
โอ้เก้าสองก็ล่างตรงเลยนะคะน่ะ
เออ
อืมตรง
ผ่านมานี่รับรองว่าล่างแท้ๆ
โอ
มีศูนย์แปดเนาะ
อืม
้ ฟังดีๆนะคะ
มีศูนย์แปดมันเป็นเลขบน
อ่า
เออมีศูนย์แปด
จะ จะจะเป็นเลขยังกันแล้วแต่ แม้แต่เลขปูฤาษีที่ท่านผ่านมาแวบนึงก็จะเป็นเลขล่างอีกคือเก่า
ผ่านมาแบบ
อืม
หึ
ผ่านมาแบบหมายถึงตัวนี้นะคะ
ปู
ที่ว่ามหาเฮงงงเลยรับมุกว่าทันเลยนั่น
หมายถึงตัวนี้นะคะ
อ่า
อ่าศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
บอก
อ่า ใช่
โอมาแป๊บเดียว
อ่ามาแป๊บเดียว
กำลังกำลังอ่ะ
อืม
รับพรอยู่
เออ
ไม่รู้มาแบบไหนนะพี่น้องเด้อมาแบบตั้งตัวว่าได้
อืม
เอ่ออันนี้ก็จะเป็นเลขล่างเหมือนกันเนี่ยเนี่ย
เลย เนาะ อ
อืม
อืม
ืมศูนย์เก้าสามเนาะมา
อืมค่ะ
ตอนนั้นก็เก้าสองหรือสองเก้าไม่รู้จำมาได้ละแต่
เก้า
เก้า
ก็
สอง
เก้าสองครับ
เก้าสองแต่ก็เป็นเลขล่าง
เป็นเลขล่าง โอ
เก้าสอง้
รอบที่ผ่านมานี่เลขล่าง วันที่สิบหกเราจะเอาเลขบน อ่า เลขบน
อ๋อ
อ่าเลขเทิงเนาะ
ครับ
อ่า
เออ
เลขเทิง
โอ้
ข้างบน
อ่าข้างบน
เออเด็กเทิง
อืม
โอ้งวดนี้ จะให้เป็นบน
ใช่ที่ผ่านมาตั้งตั้งแต่วันที่
เออ
ที่เลขออกแล้ววันที่เท่าไหร่นะ
ฮะ
ที่ที่มาได้กับปู่ที่ว่า ของเก้าปุ่มเก้ากำอะไรนั่น
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นเลขล่าง
เอาต่องวดครับผมอันนั้นน่ะ
อ่าอ่าต่องวดนั่น
ของเก้าปุ่มก็คือเอ่อนี่แหละศูนย์หกศูนย์เก้าเนี่ยเก้า
อืม
ศูนย์
จะเป็นเลขล่าง
ศูนย์หกเก้า
อืม
เนาะมาต่องวดเลย เลขออกสี่โมงแรงแอดมินมาบิงมาหอดหกโมงแรงคือกัน
เออ เออ
มืดพอดี
นี่ไง
เมื่อพอดี
ของของเก้ากำ
เออ
คำเก้า
คำเก้าปุ่ม
อ่า
อืม
อันนี้คือตองวัดด้วยค่ะเด้อ
แปลได้ไหมได้เนาะคนโบราณนี่ต้องได้
แปลผมแปลบ่ได้เด้ผมแปลได้
ฮะ
ให้แปลได้บ้างเนาะ
คนได้แปลได้เป็นเงินเราว่างั้น
แอดมินว่าจะเขียนศูนย์เก่าอยู่เนาะ
แปลบ่
อ่ะเอา
แต่ว่ากา
มันอยู่ในนี่แล้ว
เอียงก่อน
อ่าก็อยู่ในนี่แหละ
ฮะ
คอ
อ่านอ่านได้พ่อพ่ออยากฟัง
เออ
อ่านอ่านไม่ออก
ของเก้ากำ
ครับ
คำ
เก้าปุ่ม
เก้าปุ่ม
อืม
อืมใครตีปัญหานี้ได้เงิน
อืมเหมือนไหเลยนะพ่อ
เออเหมือนไห
เอ้
สามไหนี่เป็นปัญหามากเลยสามไหนี่
ย เออสามไห
อืม
โอ้ย
โอ้
พี่น้องเอ้ย
ย
อืม
ไอ้ทีนี้คล้องมาเนี่ย
แถวหมู่บ้านข้างเคียงเขายังถามนะว่า
อืม
ว่า
เป็นไงล่ะ สามไหบ่ได้หลายหมื่นอยู่บ่
เออ
โอ้
ไห
เพื่อนบ้านกระซิบ
ไหไหทองไหเงินไหคำ
อ่าแม่น
ไหสามไหเขาว่าจะเอาเอาอะไรอีกนอกจากสามศูนย์ศูนย์สามแล้ว
เออ
อ
อ่ะ
โอื้ย
ม
ก็มีแค่นั้น
อ่าไม่แค่นั้น
โอ้ พี่น้องเอ้ยแต่ว่าของเก่าปุ่มนี่ตีให้มันแตกคือเก่าเด้อ
เออ
อ่า
ความเข้า
เออ
งงคือกันล่ะผมก็ตีบ่ได้หรอก
เออ เออ
อืม
ตีบ่ออก
ของเก้าปุ่มเนาะ
ผมก็ตีบ่ออกคือกัน
แม่นบ่เนาะผู้มีประสบการณ์
อ่าปริศนา
โอ้
แบบนี้
แต่ว่าเพิ่นลงยันไว้แล้วเด้อ
ย
อืม
ลงยันแล้วเหรอมหาเฮง
ครับผมเนาะแต่ว่าสิ
ถ้าลงยันนี่คล้ายๆว่าครอบไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่เปลี่ยนเลยที่แท้เป็นเลขล่างเลขล่าง
เอาเลขล่าง
ตีปัญหาได้คือล่างอย่างเดียวเลย บนนี่รอวันที่สิบหก
อืม
บนรอสิบหกนะคะ ยัง
บนนี่
อืม
คือเก่า
สิบหกเลขล่างเหมือนที่มามาหมดทุกอย่าง
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม
ได้แล้วก็แล้วเลย
อ่า
อ่า
ต้องรีบไปจับสิ ยังไม่เร็วทั้ง
เออ
อืม
ไม่รู้ว่าจะหนึ่งหกห้านี่ได้ไว้จักใบแล้วบรู้นี่
อืม
ของข้าวเก้ากรรม
อืม
ได้เก็บไว้บ้างไหม
ของเก้ากรรมไม่มีมีแต่กับลุงบอลเนี่ย
ฮะ
เออสองห้ากวาดคนเดียวเลยแอดจับไม่ได้สักใบเลย
อืม
เออ
สองห้าเป็นของอ่าแม่ย่าช่อย่าช่อ
ผมก็เอาอยู่พุ่นแล้วอยู่หม้อง พ้นปูพุ่นแล้ว
เอาย่าช่อใช่
อ่า
สองห้าย่าช่อ
ห้าซ่อแล้วสองห้า
แต่ของเก้ากรรมนี่
แม่น
ยังไม่มีเลย
อืม ของเก้ากรรมเหลือ
อืม
ง่ายง่าย
มาหา
อืม
เก้ากำคำคำเนาะคำเก้าปุ่ม
ของเก้ากรรมคลำเก้าปุ่ม
อืม
ข้ามมึงจับมึงอะไรพี่น้อง FC
อ่า
เออ
เนาะ
บ่แม่นหาเก้า
คำกับจับ
เฮ้ยสิมันหาบ่มือบ่ปู
นะ
มือหรือเปล่าเนี่ยบาน
นี่แล้วก็นั่นแล้ว
โอ้ย
มือออกไปค้ำเหมือนออกบานนี่
หาเก้า
เออเออ
เนาะงานเขาอีกแล้ว
งานเคยแล้ว
เออ
หาเก้าวะ
อืม อืม
ไปรูปนี่ที
อืม
ก็ใกล้เคียงกับหกเก้า
อ่าปุ่มเล็กๆนะปุ่มอ่า
อ่า
เล็กๆเนี่ย FC ว่ามีแปด
เออ
แปดปุ่ม
เอาไปนับดูแล้วบอก
ไม่รู้ FC บอกคือว่านะ
โอ้
แต่ว่าเก้ากับปุ่มใหญ่ๆตรงกลาง
อืม
เป็นเก้า
เพิ่นว่าอย่างนั้นแหละแต่บ่บ่ได้อัน
รอบรอบนอกมีแปดมีแปด
ครับเพิ่น FC เพิ่นวางสั่นแต่ว่าเอฟกับว่าได้ไปนับอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปซื่อๆวัดก็ได้
เออแม่น
อืมเนาะแต่ว่า
นี่ก็ไป
หึ
ไปลูบไปคำกันดิอ่า
โอ้รูปค่ำนี่
อ่า
อืม
มือค่ำพร้อมนี่พี่น้องเอ้ยเขาสิว่าสั่นติหึจะไปแปลอะไร
อืม
เออ
เนาะ
เออ
ปูเขียนให้
ศูนย์หกเก้า
069 ครับ อ่า
กับยาซ้อสองห้า
อ่า
แล้วก็มีแม่ตะเคียนทองด้วยนะสองศูนย์
ปู อ่า
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์
อืม
กับเพราะว่ายกมือจังสี่เนาะก็ถือว่าสามนะเป็นศูนย์สามนะแต่เขียนให้คือสองศูนย์
รู้มากเนี่ยก็มีแค่นี้แหละค่ะของครูฤาษีแต่ว่ารอวันที่สิบหกแต่ได้ข่าวว่ามีแม่ตานีด้วย
ก็มีแค่นี้
เปิดครั้งแรกนะคะแม่ตานี
เออครั้งแรกนี่นะเดี๋ยวก็พอดีนะ
เปิดครั้งแรกนะคะ
จะได้เย็บขันหมักเบงไว้อีก ชุดหนึ่ง แต่สั่งทางโน้นสองละ
นี่อันนี้เป็นอันนี้เป็นลายมือปู่นะคะ ตั้งแต่ของแม่ตะเคียนยาตะเคียนทอง
อ่า
อันนี้แอดมหาเฮงเพิ่นตีออกมาแล้วแต่นะคะเราผู้ใดกับพิจารณาเมืองเอาพิจารณาเอามหาเฮงเพิ่นก็เลย
ตัวน้อยๆเนาะตัวน้อย
เป็นความเห็นส่วนตัวของมหาเฮงเพิ่นพี่น้องเห็นเป็นตัวใดในคลิปก็มีเนาะมหาเฮงเนาะยังค่อยไปตีเอาเอง
ๆครับผม
แต่นี่เป็นส่วนตัวมหาเฮงเพิ่นตีให้เพิ่นก็เขียนสองศูนย์ศูนย์สามศูนย์สองสาม
อืม
พิจารณาเมืองค่ะ
แต่เลขสองตัวล่างของเรามันอยู่แล้วบ่ต้องไปคิดอย่างไร
ฮะ เออมันอยู่แล้ว
ที่ไหนเขาได้มาก็อาจจะเป็นเลขบนของเขา
ฟังฟังมึง เออฟังฟังดู
อืม เราก็ไม่ประมาทและไม่ดูถูกของใคร
อ่า
เนาะ
เออมีมี
ถูกต้อง
ผู้บอกบอกก็ไม่ไม่รู้จักเหมือนกัน
โอกาส
อืม
อ่าผู้หมุนไปอยู่บางกอก ผู้บอกอยู่อุดรนี่เนาะ
เอออยู่วางจอกหลอกสิ
เออ
ผู้บอกอยู่วังจอกหลอก
เออ
อยู่ในป่าไปเนาะ
เออ
โอ้
เออ
เออ
ยอยู่ในป่า
เป้าอาเป้าอาสมอยู่พี่เนาะหลวงพ่อเนาะโอ้อ่าพิจารณาเมืองน้ำกัน
เออ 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 โอ้ เอาตอนสั่นละพี่น้องเอามาฝากตอนกันเด้อ
อ่า